สรุปเรื่องมูซานคิงในปีนี้นะ เนื่องจากว่าปีนี้โดยเราอิงตลาดเราอิงผลผลิตของทั้งภาคก่อนเนาะว่าทุเรียนมูซานคิงหรือทุเรียนทั่วไปในปีนี้มันออกช้ากว่าปกติไปเกือบ1 เดือนแหละ นะฮะเพราะนั้นในภาครัฐเองก็มีแผนที่จะกระจายนะอย่างทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีปลายกุมภาพันธ์ก็จะมีพวกกระดุมทองหรืออะไรพวงมณีที่มันออกมาก่อนได้แต่ปีนี้หาไม่เจอเลยเพราะว่า โดยภาพรวมแล้วฝนมันเยอะครับปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยทำให้การออกดอกของทุเรียนทั้งทุกพันธุ์แหละล่าช้าไป มูซานคิงเราก็เช่นเดียวกัน แต่มันก็ยังมีอยู่ชุดหนึ่งที่ว่าดอกบานประมาณวันที่ 20 ถึง 30 ธันวา พวกนี้นะฮะโดยในเขตทางระยอง เขตทางจันทบุรีทางเขาคิชกูฏทางท่าใหม่นะครับปีนี้เราตัดทุเรียน ต้นแรกเลยของพรรคพวกเราก็อยู่ที่เขาชะเมา นะฮะวันที่ 23 มีนา ถามว่าเราตัดวันที่ 23 มีนารุ่นเดือนไหนรุ่นดอกบานประมาณวันที่ 20 ธันวาเราก็ลบออกไปอีก 3 วันที่บอกนะครับ เราตัดประมาณ 90 วัน พอตัด 90 วันเราบอกเอาแล้วกุมภาหายไป 2 วันล่ะ ถ้ากุมภาหายไป 2 วันแล้วก็บวกมกราไปอีก 1 วันที่ 31 แล้วก็บวกธันวาไป 1 วันก็ 30 วันพอดี ก็คือ 90 วันพอดีเหมือนกัน คุณภาพ โดยทั่วไปนะ ที่เรามองนะปีที่แล้วมันจะมีที่ออกเยอะที่สุดออกมากก็คือมีสวนทางตะวันออกนะครับมีทางบ่อไร่ของพี่เจเบนซ์แล้วก็มีของเราออก บางรุ่น ปีที่แล้วเนื้อมันจะเป็น ดำๆหน่อยแล้วก็ฉ่ำน้ำนะครับบางรุ่นนะครับเรียนก่อนว่าบางรุ่นเราก็กังวลแล้วก็เช็คไปทางมาเลอะไรพวกนี้ แต่ว่าเผอิญปีนี้เอง เราก็ได้ข้อสรุปปีที่แล้วก่อนเราบอกเฮ้ยการ แต่งธาตุอาหารอะไรเยอะแยะมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เนื้อมันเสียได้เพราะว่ามันเป็นทุเรียนพันธุ์เบานะที่เคยพูดบ่อยๆก็คือว่า1 วันของมูซานคิงกับ1 วันของหมอนทองซึ่งเป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์หลักของเราเนี่ยมันสเกลมันไม่เท่ากันนะครับ มันดอกบานพร้อมกันแต่อันนี้มันเก็บก่อนเราก็กำหนดว่าที่90 วันที่ผ่านมาเราก็ไปตัด90 วัน บางคน88 วันก็มีถ้าแดดมันจัดๆแล้วมันแห้งนะครับอันนี้ตัวเลขเราก็จะพยายามสรุปแล้วก็ปีนี้เองของพี่เจเบนก็เนื้อดีมากขึ้นเนื้อดีเลยแหละถือว่ามาตรฐานเลยของเราเองก็มี รุ่นแรกของเราที่ออกมาประมาณสัก 30-40 ลูกก็มีกะนะแต่หลังๆมาเราดีหมดแล้วนะมันหมดเนื่องจากว่าปีนี้มันฝนปีนี้ตอนนี้มันวันที่ 6 เมษายนเนี่ยตั้งแต่มกรามาฝนตกไป400กว่ามิลแล้วเกือบ500 มิลแล้วในจังหวัดในเขตที่เราอยู่สวนเราเนื่องจากว่าเรามีเครื่องวัดปริมาณน้ำฝน แม้แต่ทางโป่งน้ำร้อนเองทางจันทบุรีก็ตกมากซึ่งทุกปีไม่มี นะครับก็ทำให้อาจจะกังวลเรื่องเนื้อเรื่องคุณภาพของเนื้อ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้เลยแต่ละสวนที่เราไปตัดอย่างทางเขาคิชกูก็เป็น 6-7 ลายแหละแต่ละลายก็มีไม่เยอะมีลายละตันมีลายละไม่เกิน2 ตันน่ะ300 โล500 โลอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยจะมีคุณภาพเนื้อที่ดีอีกอันนึง ก็คือว่าบางสวนก็ ตั้งใจทำจนลูกใหญ่เกินอันนี้เนื้อเราเช็คแล้วว่าไม่ค่อยดี ไซส์ที่เราต้องการก็คือประมาณสัก1บางที่เขา A เนี่ย AB เนี่ย 1.7 แต่เราบอกว่าเรา 1.8 1.8 ถึงประมาณ 2.8 อะไรประมาณนี้เป็นเกรดมาตรฐานเป็นเกรดยอดนิยมที่เราดูแล้วสวยทรงสวยนะครับแล้วก็เนื้อก็สวย ถ้ารูปทรงหนามไม่ใหญ่มากไม่ขยายมากแล้วรูปทรงไม่ใหญ่มากนี่เราดูเนื้อเรามั่นใจเลยว่าเนื้อสวยแน่นอนนะครับเราก็ปรับปรุงแต่ละคน ผมก็กังวลตั้งแต่เริ่มฤดูทำดอกเราก็ไปเข้าไปทำแผนว่า สวนนี้ดอกบานเมื่อไหร่ รุ่น1รุ่น2แล้วจะเก็บเมื่อไหร่จะได้ปริมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราเข้าไปตามดูนะครับก็กังวลแต่เรื่องเนื้อแต่ในมุมกลับกันเกษตรกรเขาก็กังวลเหมือนเราเขาก็ปรับมีกลยุทธ์ของเขาเหมือนกันเราก็ไปเช็คโอ้โหแต่ละคนก็เนื้อออกมาดีอันนี้เราสบายใจแล้ว บางหลายๆสวนที่จะเห็นในคลิปอะเนาะบางสวนก็มั่นใจมากว่าเนื้ออร่อยบางคนก็บอกอร่อยมากกว่ามาเลอะไรด้วยซ้ำเพราะว่าของเราจะแห้งนะครับเนื้อจะแห้งถ้าเราได้ตัดนะ อย่างเงี้ยครับ โดยปริมาณปีนี้มันออกไม่เยอะด้วยครับ มันออกไม่เยอะคิดว่าปริมาณทั้งภาคตะวันออกในปีนี้ ไม่เกินวันที่15เนี่ย15 เมษายนน่าจะหมดแล้วนะฮะอย่างสวนเราก็เก็บไปเกือบจะหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ เก็บไปเกือบจะหมดแล้วคิดว่าปีนี้คงไม่มีปัญหาเรื่องเนื้อปีหน้าเราก็มาเริ่มกันใหม่ต้องคุยกันให้ใกล้ชิดขึ้นใครมีอะไรดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยครับ เราจะสัมมนาอีกอันหนึ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่าเกษตรกรบางคนอ่ะปลูกทุเรียนยังไม่รู้ว่าบานดอกบานของตัวเองคืออะไรเลยนะเราเข้าไปช่วยตัดเนี่ย แล้วดอกบานเมื่อไหร่เขาบอกไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวต้องไปเรียกคนงานมาซิมันดอกบานเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจริงๆเราอยากจะให้ชาวสวนเนี่ยพยายามช่วยตัวเองโดยเฉพาะคนปลูกมูซานคิงเนี่ยก็ช่วยตัวเองหมายถึงช่วยเรียนรู้เรื่องการผลิตนะครับการตัดที่เราเข้าไปตัดเนี่ยเราก็ไม่ได้ตัดเองหรอกเราก็ชี้เอาลูกนี้นั่นลูกนั้นลองดูเขาก็เคาะแล้วก็ตัดมาให้เราแล้วก็มาเช็คก็ไม่เสียเนื้อไม่เสียแต่ที่สำคัญขอให้เรารู้วันดอกบานแล้วบวกลบเอาแล้วก็มาพิจารณาทางกายภาพมันอีกทีหนึ่งเช่นดูขั้วแข็งเหมือนทุเรียนทั่วไปอะครับตูดอ้ามากไหม เนื้อกลวงไหมหนามถ่างไหมอะไรประมาณนี้เป็นตัวประกอบแต่ถ้าเรารู้วัน ดอกบานนี่เราจะค่อนข้างชัดในการตัด ที่เราเข้าไปอะลูกเกษตรกรก็ตัดเองแค่นั้นแหละแต่เราชี้ลูกนั้นดูสิลูกนี้ดูสิแล้วตัวเองทำไมไม่ตัดล่ะมันเก่งเก่งอยู่แล้วไม่ยากแต่ที่ผ่านมาผมมองว่าอ๋อทำไมต้องมีคนตัดเกษตรกรไม่ตัดเอง เพราะว่าส่วนหนึ่งคืออย่างที่เราเห็นไงทางลงคนรับซื้อก็ไม่เชื่อใจ ชาวสวนเอาทุเรียนอ่อนมาให้หรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่นี้มันไม่มั่นใจอ่ะ ลงก็ต้องมีคนตัวเองมาตัดดีกว่าทางสวนก็เอาคุณตัดเองนะคุณรับผิดชอบนะประมาณนี้ครับก็ไม่แต่ต่อไปผมว่าน่าจะมีความรับผิดชอบในตัวเองอ่ะดีขึ้นเราก็จะมีเราคิดไว้ว่าปีหน้าเราอาจจะมี โปรเขาตัดเองเราก็จะบวกราคาให้ไหมอย่างเงี้ยครับเพื่อจูงใจให้เขาเรียนรู้เพราะปริมาณไม่เยอะนะครับแต่ถ้าสวนเยอะๆก็ต้องมาวางเรื่องอุตสาหกรรมอีกแบบหนึ่งครับแต่โดยทั่วไปปีนี้มั่นใจ แล้วก็เราได้เข้าไป ช่วยในการกระจายสินค้าด้วยเพราะว่า ไอ้โควิดมันมานั่นพอดีช่วงประมาณสักวันที่25 มีนาเป็นต้นมาเนี่ยครับ ช่วงเรากำลังจะตัดพอดีโหเมืองจีนล็อกดาวน์ตั้งหลายเมืองเลยนี่เราทำไง พรรคพวกเราก็มีเราก็เข้าไปช่วยกันกระจายจัดโปร พรรคพวกเราอยู่ทั่วประเทศที่อยากชิมเราก็จัดไปจัดไปจัดไปให้ครับอย่างเงี้ยเราช่วยกันกระจายทุกคนเลยราคาเราก็ไม่ว่าไม่ได้ต่ำ ถ้า400ถ้า A A B อย่างเงี้ยครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนเกษตรกรนี่แหละว่าเอ๊ะมันยังไงอ่ะเพราะว่ามูซานคิงเขาเป็นพันธุ์เบาไงที่บอกว่าดอกบานพร้อมหมอนทองดอกบานพร้อมพันธุ์อื่นๆเนี่ย ถ้าเทียบไปก็อาจจะใกล้เคียงกับกระดุมอย่างนี้นะครับ โดยปกติของเรากำหนดไว้ที่90วันเต็มที่ก็95วันนะบวกลบนะครับอันนี้อยู่ที่อากาศด้วย กระดุมทองก็เช่นเดียวกันถ้าดอกบานพร้อมกันกระดุมเขาก็ตัดประมาณ100วันมั้งหรือ90วันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราตัดพร้อมกระดุมพอดีเลยเราตัดพร้อมกระดุมเพราะฉะนั้น ที่ผมเรียนตอนต้นว่าบางทีภาครัฐเขาก็พยายามสนับสนุนนะเรื่องการที่มีทุเรียนออกก่อนฤดูบ้างหลังฤดูไปบ้างมันจะได้กระจายผลผลิตให้ทำมิ่งมันจะได้ยาวขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็จุดรวบรวมก็จะได้มีเวลา ทำงานได้กว้างขึ้นได้ยาวขึ้นไอ้ขบวนเทรลเลอร์ที่จะออกไปก็ไม่สะสมไม่แน่นอะไรเงี้ยครับ เท่าที่พูดคุยกับพรรคพวกเราก็บอกว่ามันก็ดีนะหนึ่งก็คือว่าประมาณสัก ก่อนพร้อมกระดุมอ่ะเขามีมูซานคิงขายแล้วอีกหลังจากนั้นอีกครึ่งเดือนเขาก็หมดพอมูซานคิงหมด เขาก็เข้าไปในทุเรียนพันธุ์หลักเช่นหมอนทองหรืออะไรพวกนี้ครับหมอนทองชะนีอะไรพวกนี้ซึ่งพวกนั้นก็เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมของทุเรียนทั่วไปเจ้าของสวนก็มีเวลามากขึ้น ก็ยังไม่ยุ่งกับการที่ว่าจะคุมคนมือตัดมาตัดอะไรนี่เดี๋ยวมังคุดก็จะออกอีกไอ้ตัวนี้มันออกก่อนแน่ๆเลยผมว่าเกือบเดือนอะเดือนหนึ่งได้ เดือนหนึ่งได้มันก็ทำให้การกระจายแรงงานการกระจายความเสี่ยงด้วยเรื่องพายุฝนอะไรแล้วราคามันก็ไม่ได้อ่อนกว่านี้ผมดูนะ แต่ถ้าเยอะๆกว่านี้ถ้าเข้าในระบบอุตสาหกรรมมันอาจจะอ่อนลงแต่ไม่น้อยไม่น้อยครับอยู่ที่คุณภาพอยู่ที่เนื้อ เพื่อนเราที่ปลูกมูซานคิงก็มีหมอนทุกคนแหละถามว่าเราหมอนยังไงเขาเข้ามาเดี๋ยวคนนั้นเข้าเดี๋ยวคนนี้ออกคนนี้เข้าคนนี้ออกถามว่าราคาเท่าไหร่ราคามีอยู่ในใจยังไม่เปิดไม่แอบดูว่าของเรายังเหลือไหมของเรายังเหลือไหมอย่างเงี้ยครับราคายังไม่มีใครกล้ากำหนดเลยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้ดีปัญหาไอ้เมืองจีนบอก zero โควิดเนาะทำให้เกิดล็อกดาวน์ ถามว่าทางบ้านเราพร้อม ผมก็ตามข่าวนะว่าจีนก็ส่งเจ้าหน้าที่มาแม้แต่ประเทศเราก็ส่ง เจ้าระดับกระทรวงต่างประเทศหรือพาณิชย์อะไรไปเจรจาพูดคุยก็ ทางผู้ส่งออกก็มองว่ามันช้ามันไม่เตรียมการมันอะไรเนี่ยแต่ก็เอาภาวนาช่วยว่าเกิดปาฏิหาริย์มาบึ้มให้เขาเปิดอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ช่วยเพื่อนพี่น้องเรา บางคนมีหมอนเยอะๆอยู่ตอนนี้หรือมีพันหลักเยอะๆก็กังวลทุกคนแหละครับ ตอนที่มันออกใหม่ๆตอนดอกบานประมาณสัก เดือนพฤศจิกาเริ่มมีดอกนะไข่ปลาตะปูหรือเดือนตุลา ระบบเขาเรียกอะไรมัดจำดอกกันอะจองที่ดอกกันเลยพวกกระดุมทองพวกอะไรพวกเนี้ยตอนหลังนี้ก็หายหมดแล้วครับเพราะว่ามันคาดการณ์ไม่ได้กับที่ตลาดที่เราส่งออกแต่มูซานคิงปีนี้มันโชคดีเพราะว่ามันก็มีไม่เยอะด้วยแต่ละคนก็มีตันหนึ่งเต็มที่ก็2 ตัน500 โลพอปริมาณไม่เยอะแล้วฝึกออกมา ไม่มากเนี่ยมันก็คุณภาพทั้งนั้นครับเราก็ดูรูปทรงดูเนื้อเป็นหลักปีนี้เรากระจายยังไม่มีปัญหายิ่งเรามีแผนในการทำปีนี้ของคนนั้นออก300 ลูกเอ้ยวันนี้อีก3 วันคนนั้นออกอะไรเราก็จะแพลนตลาดแล้วมันก็ไม่ได้ขายราคาแพง ราคาสัก500ประมาณนี้เราก็ซื้อชาวสวนสัก400 กว่าเราเก็บน้ำหนักขายมั่ง ค่าขนส่งค่าอะไรค่าความเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนกันกระจายแต่ผมว่าปีหน้าต้องวางแผนเรื่องการตลาดให้ชัดเจนมากขึ้น ผมยังมีความมั่นใจอยู่นะว่ามูซานคิงเนี่ยไปได้แล้วราคาก็จะดีเพราะว่าคุณภาพเราเช็คทุกสวนแล้ว เจ้าของสวนก็ชิมคนนั้นก็ชิมคนนี้ก็ชิมว่ามันอร่อยจริงเราก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ ของเรานี่จะเริ่มแล้ว เพราะเราก็ต้องหา solution ที่เหมาะสมหาระยะเวลาหาเทคโนโลยีมาช่วยเพื่อนเกษตรกรเราเราก็จะเริ่มวัดแป้งเหมือนกันแหละอาจจะวัดที่80วันขึ้นไป80วัน85วัน อะไรเงี้ยครับเพื่อจะหาแป้งที่เหมาะสม เราอยากอย่างนี้ เราไม่อยากว่าโหแก่เต็มที่ แล้วค่อยไปตัดเพราะนั้น shelf life มันก็จะสั้นลงในการทำ marketing ในการทำตลาดนะ shelf life มันสั้นมันก็จะลำบากยกตัวอย่างมะม่วงก็ได้เขียวเสวยอร่อยอร่อยระยะไหนฮะ อร่อยระยะปากตะกร้อ เลยนั้นไปแค่วันหนึ่งก็เละแล้วก่อนหน้านั้นก็แข็งหามก็ไม่ดีระยะปากตะกร้ออย่างเงี้ยครับ ไอ shelf life มูซานคิงที่สันนิษฐานกันว่าโหต้องแบบสุดๆเลยนะร่วง แล้วถึงจะอร่อยบางสวนก็มีผมแอบได้ยินว่าบางสวนก็มีเอาตะข่ายไปลองแล้วให้มันร่วง แต่ที่เราเห็นนะ สวนพักพวกเราหรือสวนเราเองก็ตามนะถ้าร่วงนะ ไม่อร่อยเท่าตัด แต่มีไม่มีแต่น้อยถ้าตัดนี่ชัวร์กว่าเยอะเลยเพราะนั้นเราก็อยากว่า พอเรารู้ระยะแล้ว ระยะที่ตัดสมมติว่าที่90วันหรือระยะ A ของเรานี่พอยต์มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเราถอยหลังลงมาอีกสักหน่อยได้ไหม 3-4 วันได้ไหม เราจะได้ยืด สมมติว่าตัดที่พีคเลื่อนไปอีก4วันกินที่เราทำนี่คือตัดพีคแล้ว4วันแกะเราไม่มีป้ายอะไรทั้งนั้นแหละเพราะเราเป่าแต่ลมออกเฉยๆเราก็ลงกล่องว่าเราไม่ได้มีเคมีเข้าอะไรที่ไปปรุงแต่งมันป้ายคั่วให้เร่งสุกเราก็ไม่ทำที่เราส่งไปตอนนี้นะฮะ เราบอกเราตัดพริกปั๊บอีก4วันแกะพอดีเลยอย่างเงี้ยโดยเราไม่ได้น้ำยาเร่งสุกเราไม่มีถ้าเราถอยมาสัก3วันล่ะ พอถอยมาสัก3วันมันก็เป็น7วันแล้ว ถ้า3ถอยมา3วันแล้วเนื้อไม่เสียอะไรด้วยโอ้โห shelf life เรายาวขึ้นอันนี้ก็เป็นโอกาสให้เกษตรกรให้เพื่อนเราที่จะสามารถกระจายการตัดให้มากขึ้น เราก็เลยจะนับ วัดแป้งก็ล้อตาม ที่สวพหรือกรมวิชาการแน่แหละก็ ต้องมีตัวเลขครับเราทำเกษตรสมัยใหม่เนื่องจากทรัพยากรเรามีจำกัดที่ผมเคยพูดไปทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งที่ดินทั้งแรงงาน เราพยายามเอา ถ้าสมัยนี้ก็อยากเรียกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันอะไรต่างๆที่มันมีแต่นี่เกษตรกรทุกคนน่ะมีสมาร์ทโฟน ดูเลยพรุ่งนี้ฝนจะตกไหมหรือมะรืนฝนจะตกไหมหรือก่อนหน้านั้นฝนจะตกไหมแต่บางครั้งมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะเฮ้ยฝนจะมาแล้ว ของเราตึงนิดนึงพายุจะเข้าเราตัดก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าแป้งต้องได้หรืออะไรได้นี่ช่วยได้ตอนนี้แต่ถามว่าในการทำดอกในการทำอะไรฝนจะมาเยอะนะเพราะ factor มันประกอบอย่างนั้นมันมาช่วยตรงนี้เกษตรกรทุกคนอ่ะมี แอปของภูมิอากาศอยู่ไม่รู้กี่แอปอ่ะอยู่ในตัวหมดเลยรู้มากเลยเกษตรกรทุกคนเพราะนี่คือปัจจัยที่ทำให้ผลผลิตเขาเสียหายอีกอันหนึ่งที่เรากระทบที่เราเห็นเลยคือ ปุ๋ยราคาแพงมาก เราแก้ไขยังไงเรารู้ตั้งแต่กลางปีแล้วว่าปุ๋ยจะแพง แพงไม่พอ ยังขาดอีกตอนปลายปีอ่ะตอนกลางปีตุลาเราก็ฟังข่าวเผอิญเราก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมเราซื้อทีไม่ได้หลายแสน 4-5 แสนไม่ใช่แต่บางสวนเขารู้เขาก็ตุนไว้ แต่ของเราเนี่ย มันมีที่เราดูแลให้600-700 ไร่อย่างเงี้ยเราก็บอกต้องตุนนะต้องไม่ได้ตุนอ่ะเดี๋ยวมันไม่มีเนื่องจากว่าแพงแล้วยังขาด ปรากฏว่าอยู่ๆสงครามก็มาพอดีเลยด้วย บุกไปสองเด้งเลยโอ้โหยาตอนแรกยากับฮอร์โมนไม่น่าแพงนะอาจจะแพงเพราะปุ๋ยเพราะว่าซอสมันมาจากทางรัสเซียยูเครนหรือทางจีนอะไรพวกนี้มันเยอะใช่ไหม เรามองว่าไม่น่ากระทบโอ้เราก็ต้องตัดสินใจตุนเมื่อ2 เดือนที่แล้วเหมือนกันโชคดีบางสูตรมันจะหาย อาจจะเป็นกลยุทธ์ไม่ได้ว่าพรรคพวกนะบางทีมาแล้ว ก็ไม่เอาออกมารอให้มันขาดก็แล้วแต่นี่มันยากอ่ะเราดูเหมือนน้ำมันเนี่ยน้ำมันพวกนี้จะขึ้นลดเพิ่มราคาแล้วแต่ลงก็ยังของเก่าไม่หมด พอจะขึ้นของใหม่ของเก่าหมดแล้วอะไรเนี่ยมันแล้วคือคุมยากเหมือนกันนี่ต้องช่วยตัวเองเกษตรกรก็ต้องปรับตัวตรงนี้ด้วยครับดุลให้มันพอเหมาะปัจจัยการผลิตนี่โอ้โหขึ้น20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตอนแรกผมประมาณว่ามันขึ้น คือผมซื้อทุกครั้งเทียบกับของเก่าตลอดเวลา เมื่อเดือนพฤศจิกาเนี่ยขึ้น 20% ล็อตต่อล็อตที่ผมรวมสะสมมาแต่ปีนี้ มากกว่าเดิมอีกเผลอๆ 30-40% ด้วย ที่สำคัญกว่านั้นคือไม่มี เกษตรกรก็อาจจะขายได้ราคาถูกด้วยปีนี้ แถมเรทออกมาแถมราคาปุ๋ย แพงอีกกำลังซื้อในประเทศก็หายไปเยอะนะอย่างเงี้ยครับแต่ของเรามันเป็นของใหม่ทุกคนก็อยากชิมก็อยากลองในราคาที่ไม่สูงมากครับ เราก็อยากจะขยายฐานผู้บริโภคของเราให้มันกว้างขึ้นให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นราคาไม่ค่อยแพงอย่างเงี้ยครับ